titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ล่าสุดค่ะ ได้มีการประกาศละครยอดนิยมประจำปี 2023 ซึ่งได้รับการแนะนำโดย Tencent Video วันที่ฝันเริ่มต้น กลายเป็นซีรีส์ทีวีเรื่องเดียวของ CCTV ที่ได้ออกรายงานการต่อสู้ในปี 2023 และได้มีการออกอากาศทางช่องทีวีดาวเทียมมากถึง 14 รอบ ต้องบอกว่าวันที่ฝันเริ่มต้นของเซียวจ้านได้รับความนิยม 3 เท่า ทั้งเรตติ้ง ความนิยมและคำชม ซึ่งยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ งานเวยป๋อไนท์ที่กำลังจะมาถึงก็ใกล้เข้ามาแล้ว และตามข่าวที่ลือกันก็คือ เซียวจ้าน จางจิ่งอี้และผู้กำกับเจิ้งเสี่ยวหลง พวกเขาจะเข้าร่วมในงานเวยป๋อไนท์ด้วยกัน เพื่อโปรโมทละครเรื่องใหม่ของพวกเขาอีกด้วย ในขณะเดียวกัน ชื่อของจางจิ่งอี้ก็ได้รับการประกาศในการเข้าร่วมงานแล้ว ฮีโร่เจียงหูได้จากไปแล้ว แต่ความฝันและความกล้าหาญของฮีโร่จะยังคงอยู่ในใจของผู้คนตลอดไป เรารอคอยการปะทะกันที่ยอดเยี่ยม ระหว่างเสี่ยวจาน อัศวินก๊วยเจ๋งวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ รับใช้ประเทศและประชาชน ที่หล่อที่สุดในประวัติศาสตร์ของกิมยง และสุนทรียภาพด้านแสงและเงาของผู้กำกับที่ยอดเยี่ยม คุณฉีเคอ พร้อมด้วยนักแสดงคนอื่นๆ และต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับการได้รับการจัดอันดับจากปากต่อปากทำให้มังกรหยกกลายเป็นภาพยนตร์ที่เป็นที่ต้องการชมมากที่สุดในเถาหมาย VIP Golden World of Mount List ปี 2024 เราจะได้เห็นการผสมผสานระหว่างฉากต่อสู้ของเซียวจ้านและสุนทรียภาพของฉีเคอในเร็วๆนี้ บอกได้คำเดียวว่าตั้งตารอด้วยความตื่นเต้นอย่างมากค่ะ ดารายอดนิยมดูเหมือนว่าจะได้รับความนิยมมาก แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่จะสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลชั้นนำในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ และโทรทัศน์ได้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้แสดงในศิลปะการต่อสู้ของผู้กำกับฉีเคอ และฮีโร่แนวมาคิเวเลียน ของผู้กำกับเจิ้งเสี่ยวหลง และเซียวจ้านได้รับเกียรตินี้ทั้งหมด หากนักแสดงต้องการที่จะได้รับการยอมรับว่าเป็นนักแสดงที่มีความสามารถ เขาจะไม่สามารถแสดงละครไอดอลต่อไปได้อีก ชื่อเสียงด้านการแสดงของเซียวจ้านได้ทำลายสถิติถึง 3 ครั้งได้แก่ ละครเรื่องเอ็ดฟอร์ด A Dream และ A Dream และวันที่ฝันเริ่มต้น วันที่ฝันเริ่มต้นเป็นละครเรื่องแรกของ Tencent Video ที่มีความนิยมบนเว็บไซต์ทะลุ 30,000 ในปี 2023 ความนิยมของละครบนเว็บไซต์ที่สูงเกิน 30,000 มีเพียง 3 เรื่องเท่านั้น วันที่ฝันเริ่มต้น ไม่มี IP ใหญ่ หรือนักแสดงรุ่นเก่าที่จะสร้างเรตติ้ง มีเพียงเซียวจ้านเท่านั้นที่แบกรับทั้งหมดนี้ไว้ แต่เพียงผู้เดียว นอกจากนี้เขายังได้สร้างปาฏิหาริย์ของเรตติ้งในฤดูกาลที่มีอัตราการเปิดต่ำสุดตลอดทั้งปีอีกด้วย เมื่อคนดังยอดนิยมต้องการแสดงความสามารถของตนในละครที่จริงจัง แต่มักจะล้มเหลวในแง่ของทักษะการแสดงและความนิยม ในที่สุด คนที่แข็งแกร่งที่มีทั้งความเข้มแข็งและความนิยมก็ปรากฏตัวขึ้น เมื่อถ่ายทำวันที่ฝันเริ่มต้น เซียวจ้านจะทบทวนการแสดงของเขาทุกคืน และสรุปประสบการณ์ของเขาอย่างต่อเนื่องเพื่อเข้าใกล้ตัวละครของเขาอีกก้าวหนึ่ง และทุกย่างก้าวนี้คือความมั่งคั่งของตัวเขาเอง ดังนั้นอย่าถามว่าทำไมทรัพยากรที่ตามมาของเซียวจ้าน ล้วนเป็น IP ใหญ่ และเป็นผู้กำกับที่มีชื่อเสียงมากมาย เซียวจ้านอาศัยการพึ่งพาความแข็งแกร่ง และความสามารถของเขาล้วนๆ เขาไม่มีทุนสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ไม่มีนักแสดงนำหญิงที่อยู่ระดับบนสุด ประกบคู่กับเขา มีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นก็คือ คุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก เพราะหยางจือเป็นนักแสดงสาวที่เปล่งประกายมาก และละครทุกเรื่องของเธอล้วนได้รับความนิยมมาโดยตลอด ยังจำได้ว่า ตอนที่ประกาศว่าเซียวจ้านและเรินมินจะแสดงร่วมกันในเรื่องลำนำกระดูกหยก เรินมินมีคนติดตามเพียง 50,000 คนเท่านั้น แต่ปัจจุบันมีคนติดตามสูงถึง 5.61 ล้านคนแล้ว ล่าสุดค่ะ ภาพถ่ายจากปาปารัสซี่ของเซียวจ้านถูกเผยแพร่ออกมาบ่อยครั้ง แม้ว่าภาพเหล่านั้นจะดูธรรมดาธรรมดามาก เป็นการแต่งหน้าที่บางเบาเหมือนธรรมชาติ ทรงผมและชุดเครื่องแต่งกายของเขา ก็ไม่ได้มีความพิเศษมากมาย แต่ทำไมเพียงแค่ภาพนี้ภาพเดียวที่มีหลายช็อต ถึงสามารถทำให้ปรากฏอยู่ในรายการการค้นหาที่มาแรง ติดต่อกันถึง 2 วันได้ เราต้องยอมรับว่าเซียวจ้านไม่เพียงแต่หล่อเหลาไร้ที่ติเท่านั้น แต่เขายังดูสะอาดสะอ้าน บริสุทธิ์และไร้เดียงสามากๆอีกด้วย ภาพของเขาดูธรรมดาแต่มีระดับที่เหนือชั้นกว่า และไม่มีใครเทียบได้ เซียวจ้านได้สร้างความประทับใจมากมายครั้งแล้วครั้งเล่า เขาทำให้ตัวละครแต่ละตัว มีนิสัยเฉพาะตัวได้ยังไง เขาสามารถทำให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องได้มากมาย เพียงแค่ดูภาพนิ่งของเขา หลายคนถึงกับบอกว่าจะออกอากาศได้เมื่อไหร่ บอกตามตรงว่าพี่ปันก็อยากดูแล้วเช่นเดียวกัน มันน่าตื่นเต้นมากจริงๆค่ะ ชาวเน็ตบางคนถึงกับบอกว่า พวกเขาไม่เป็นอันทำงาน นั่งดูภาพของเซียวจ้านตลอดทั้งบ่ายบนอินเทอร์เน็ต หลังจากที่กดดูการค้นหาที่มาแรงแล้ว ถึงกับตกตะลึงกับนักแสดงหนอนหนังสือที่ถูกค้นพบ เมื่อศตวรรษที่แล้ว เซียวจ้านมีบางอย่างที่ทำให้เราต้องประหลาดใจอยู่เสมอ เขามีอารมณ์ที่น่าทึ่งและอารมณ์ของตัวละครของเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เมื่อเขาร้องไห้ มันรู้สึกเหมือนว่าโลกทั้งโลกกำลังทำให้เขาผิดหวัง เมื่อเขาหัวเราะ ดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิจะเบ่งบาน น้ำแข็งและหิมะกำลังจะละลาย ผู้คนทั้งโลกก็จะมีความสุข เมื่อเขาอ่านบทกวี ดอกไม้บนภูเขาและแม่น้ำกำลังจะเบ่งบาน เมื่อเขาร้องเพลง เสียงของเขามีความไพเราะ นุ่มนวลและทรงพลังมาก ทุกการกระทำของเขาล้วนเป็นดวงดาวที่สุกใสที่สุด และเขายังสามารถสลับระหว่างอัศวินขี่ม้า ที่หยาบกร้าน เมื่อไม่กี่วันก่อน กลายมาเป็นนักวิชาการหนุ่มที่สะอาดหมดจดได้อย่างราบรื่น เรียบง่ายและแทบไม่มีการแต่งหน้าใดๆ ในความรู้สึกของเราก็คือ มีเซียวจ้านกี่คนในโลกใบนี้ เขาทำให้เราไม่รู้สึกเบื่อ และตื่นเต้นทุกครั้งเมื่อเห็นการปรากฏตัวของเขาในแต่ละครั้ง เขาเป็นผู้ชายจากทุ่งหญ้าป่าเขา แต่ในพริบตาเดียว เขาก็กลายเป็นสุภาพบุรุษที่หล่อเหลาได้ เซียวจ้านสามารถดึงแก่นแท้ของชุดนี้ออกมาได้เป็นพิเศษ นักแสดงบางคนไม่สามารถสวมใส่สไตล์นี้ได้ นี่คือเซียวจ้านที่ไม่เหมือนใคร ต้องบอกว่าการปรากฏตัวของเขาในละครไม่เพียงพอที่จะอธิบายได้อีกต่อไป มันหล่อเหลาเกินกว่าที่จะอธิบายได้ เขาสง่างามและหล่อเหลาเหมือนชายหนุ่มในเทพนิยายคลาสสิกที่เราไม่คิดว่ามีอยู่จริง ชาวเน็ตคนหนึ่งได้กล่าวว่า ดวงตาของเขาเหมือนดวงตาของฟีนิกซ์ที่เป็นมงคล จมูกของเขาเหมือนถุงน้ำดี และริมฝีปากของเขาเหมือนกลีบดอกไม้ที่ชวนสัมผัส และเขาก็เหมือนคนที่ก้าวออกมาจากภาพวาดจริงๆ การแสดงนี้เรียกว่าอะไร เขากำลังพูดถึงอะไร มันชวนให้น่าติดตามอย่างมากค่ะ คำพูดที่ว่าเซียวจ้านพันหน้านี้สมคำล่ำลือ บอกได้คำเดียวว่าไม่เกินจริง และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ